อีกหนึ่งความคืบหน้าจากเวทีประชุม G20 ที่กลายมาเป็นประเด็นที่น่าจับตานะคะ ก็คือการลงนามความร่วมมือเชื่อมโครงการความเป็นหุ้นส่วนเพื่อโครงสร้างพื้นฐาน และการลงทุนโลกของสหรัฐอเมริกากับอินเดีย ตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถูกมองว่ามีขึ้นมาแข่งแล้วก็คานอำนาจกับประเทศจีนด้วยนะคะ โครงการพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนี้ระหว่างของสหรัฐแล้วก็ยุโรปนี่มันแตกต่างกับของจีนยังไงบ้างคะคุณชรันทรคะ
ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตาแม้จะเป็นการประชุมย่อยนะคะแต่ว่าโครงการความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาเส้นทางรถไฟการเชื่อมต่อทาง น้ำต่างๆเนี่ย ครั้งนี้ที่นำโดยอินเดียแล้วก็สหรัฐอเมริกาถูกเรียกด้วยชื่อเล่นนะคะว่าเป็นโครงการเส้นทางสายเครื่องเทศใหม่นั่นหมายถึงว่าเป็นโครงการที่อินเดียเป็นคนนำเป็นศูนย์กลางแล้วก็มีการพยายามเคลื่อนไหวโดยสหรัฐสหภาพยุโรปที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้และแน่นอนว่าถูกจับตาว่าเป็นโครงการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อต่อกรกับจีนและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโครงการที่มีขึ้นคานอำนาจกับโครงการ BRI หรือว่า1แถบ1เส้นทางของจีนค่ะ ที่ประชุมย่อยใน G20 นะคะเป็นการประชุมระหว่างสหรัฐอินเดียซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์จอร์แดนอิสราเอลแล้วก็สหภาพยุโรปได้ลงนามความร่วมมือโครงการความเป็นหุ้นส่วนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็การลงทุนโลกเน้นการเชื่อมต่อทางรถไฟแล้วก็ทางเรือ ขณะนี้เราได้เห็นวินาทีสำคัญในการประชุมที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจับมือกับนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียมกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซาลมานนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยสหรัฐก็มีท่าทีประณามผู้นำซาอุมาโดยตลอดจากกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็การสังหารจามาล คาชอกกี้นักข่าวซาอุดิอาระเบีย ในที่ประชุมครั้งนี้ไบเดนย้ำนะคะว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เชื่อมโลกเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
Big deal. This is a real big deal. And I want to thank you, Mr. Prime Minister. One Earth, one family, one future. That's the focus of this G20 summit.
เชื่อมโลกหนึ่งเดียวมีประเทศอะไรบ้างนะคะมาดูโครงการ ที่นำเสนอโดยสหรัฐนะคะมีสหรัฐอินเดียซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์จอร์แดนอิสราเอลแล้วก็สหภาพยุโรปแม้จะนับตัวประเทศเนี่ยอาจจะเทียบไม่ได้กับโครงการ1แถบ1เส้นทางของจีนที่ในปีนี้ก็ครบรอบ10ปีนะคะแล้วก็มีประเทศที่เข้าร่วมขณะนี้152ประเทศแล้วนะคะ ขณะที่มาดูแผนที่ของเส้นทางเครื่องเทศใหม่นะคะว่าแตกต่างอย่างไรก็จะเริ่มตั้งแต่อินเดียนะคะ เป็นการเดินทางผ่านท่าเรือไปที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์จากนั้นเดินทางเข้าต่อซาอุดิอาระเบียด้วยรถไฟไปที่จอร์แดน อิสราเอล อิตาลี แล้วก็เชื่อมต่อไปทางยุโรปนะคะคือแผนที่เส้นทางที่ถูกนำเสนอขึ้นมา เมื่อไปเทียบเคียงกับเส้นทางสายไหมของจีนมีความแตกต่างอย่างไรนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเส้นทางสายไหมของจีนค่อนข้างมีความซับซ้อนอย่างมากนะคะ เมื่อเทียบกับโครงการของสหรัฐแล้วก็อินเดีย โดยของจีนเริ่มต้นจากจีนเคลื่อนไปทาง รัสเซียนะคะ อิหร่าน ตุรกี แล้วก็ไปทางสหภาพยุโรป ไม่เพียงเส้นทางทางบกเท่านั้นนะคะ ยังมีการเชื่อมต่อทางทะเลอีกด้วย ขณะเดียวกันก็มีการสร้างรางรถไฟลงมาถึงที่พื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะ ก็จะมีความซับซ้อน มากกว่าเลยนะคะ ก็ดิฉันได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญถึงสถานการณ์ที่ประเทศมหาอำนาจต่างสร้างโครงการมาแข่งกัน แสดงให้เห็นว่าณปัจจุบันนี้เริ่มมีบรรยากาศของการแข่งขันที่ชัดเจนมากขึ้น ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าอาจจะเป็นสัญญาณสงครามเย็นที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจ แต่ประเด็นที่ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึง ภาวะสงครามเย็นที่เข้มข้นขึ้นก็คือว่า คำถามคือว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องของแนวคิด Global South เนี่ยใช่ไหมครับ ใครจะเป็นผู้นำหรือเป็นศูนย์กลางของเอเชีย อันเนี้ยมันจะนำมาสู่คำถามต่อมาว่าเฮ้ยแล้วสมาชิกประเทศในโลกใต้เนี่ย จะสนับสนุนให้ใครเป็น ซึ่งถ้าเราไปถามญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นเขาออกตัวแล้วว่าเขาสนับสนุนอินเดีย เพราะเขา ไม่พอใจจีนถูกไหมฮะถ้าเราไปถามพันธมิตรของจีนเขาก็จะต้อง สนับสนุนจีนอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงจะนำไปสู่การ แบ่งแยกกันในอีกลักษณะหนึ่งระหว่างกลุ่มประเทศในโลกใต้ว่า จะให้ใครเป็นศูนย์กลางจะให้ใครเป็นผู้นำในโลกใต้ในการที่จะไปเชื่อมกับโลกเหนือ
ผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินว่ากรณีที่ชาติมหาอำนาจต่างออกโครงการที่ดูเหมือนจะเชื่อมโลกมากขึ้นนะคะ แต่คล้ายๆกับว่าจะเป็นโครงการที่แยกโลกแยกประเทศต่างๆ มากขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ประเทศ ในซีกโลกใต้
Anche di Via della Seta,
เห็นชัดเจนจากหนึ่งใน
tanto di Via della Seta, nel senso che
นั้นคือท่าทีของ อิตาลีที่เริ่มส่งสัญญาณถอนตัวจากโครงการ
noi abbiamo un partenariato.
BRI ของจีนนะคะ แต่ก็ย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอิตาลีก็ยังคงแน่นแฟ้น เมื่อหันมาดูสถานการณ์ในเอเชียทุกประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนก็เข้าร่วมกับโครงการ BRI ทั้งหมดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดิฉันเองก็ได้ไปร่วมโครงการเสวนาครบรอบ 10 ปี โครงการ BRI ของจีน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็สะท้อนเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าในฐานะไทยแล้วก็อาเซียนไม่ควรจะเลือกข้าง แต่ว่าหากยังคงต้องเปิดทางสำหรับโครงการทุกโครงการที่จะมีผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ แต่ว่าไม่ควรเข้าร่วมโครงการในลักษณะที่เป็นความมั่นคงหรือความร่วมมือทางทหารค่ะ
คือผมคิดว่าประเทศไทยอย่าไปสนใจตรงนั้น ถ้าฟอรัมใดก็ตามเป็นฟอรัมที่เป็นการเมือง เป็นฟอรัมซึ่งนำไปสู่การท้าทายในการที่จะอาจจะก่อให้เกิด สงครามไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามผมว่าเราควรหลีกเลี่ยง เราควรมุ่งไปสู่การไปมาหาสู่การทำมาหากินที่ ดีต่อกันยุติธรรมต่อกัน นะฮะผมคิดว่าแล้วจีนเองก็พูดถึงเส้นทางสายใหม่หรืออีใต้อีลู่เขาเนี่ยเขาก็เน้นตรงนี้เป็น win-win cooperation เราต้องย้ำว่าเรายืนบนจุดนี้ แต่แน่นอนเราร่วมมือกับทุกฝ่ายได้ เรื่องความมั่นคงผมคิดว่าสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงก็คือในเรื่องของ ทำยังไงให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเขามีความมั่นคงในชีวิตก่อน ถ้าเขาไม่มีตรงนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปทำอย่างอื่นละ
ไม่เข้าร่วมความสัมพันธ์ด้านทหารนะคะ แต่เปิดทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ให้เตรียมความพร้อมประเทศตัวเอง เพื่อที่จะเสนอโครงการที่ไทยหรือว่าอาเซียนอาจจะได้เป็นศูนย์กลางในการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจค่ะ
ก็คงจะต้องจับตาดูนะคะว่าประเทศไทยนั้นจะมีส่วนร่วมในเส้นทางสายเครื่องเทศใหม่นี้อย่างไรบ้าง ขอบคุณคุณชรันทรค่ะ
ขอบคุณค่ะ